ช่วงนี้สถานการณ์โลกที่ร้อนแรงหลายคนให้ความสนใจคือไฟป่าพาลิเซด พื้นที่ลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ซึ่งเพลิงโหมกระหน่ำอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้คนดังของไทยหลายคนที่มีที่พักย่านดังกล่าวต่างได้รับผลกระทบ เช่น ปุ๋ยพรทิพย์ อดีตนางงามจักรวาล หรือแม้กระทั่งบุ๋มตรีรักษ์ ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดสำหรับนาตาลี เจียรวนนท์ถึงกรณีภัยพิบัติครั้งใหญ่จากเหตุการณ์ไฟป่าในลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ลุกไหม้นานต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 7 มกราคม จนถึงวันนี้ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ มีรายงานความเสียหายบ้านเรือนที่อยู่อาศัยถูกเพลิงเผาไหม้เป็นจำนวนมาก ล่าสุดนาตาลีได้เผยให้เห็นบ้านของเธอที่อยู่ที่ LA ซึ่งมีแต่ภาพความทรงจำดีๆปรากฏอยู่ในหัวใจ ซึ่งวันนี้อยู่ในพื้นที่เสี่ยง แต่ยังโชคดีที่พี่สาวหนีออกมาทันและปลอดภัย โดยนาตาลีเขียนแคปชั่นไว้ว่า ขอให้ไฟดับโดยเร็ว ขอให้บ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำไม่ไหม้ ขอให้ประชาชนปลอดภัย ไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้นะคะ โชคยังดีที่พี่สาวหนีออกมาทันปลอดภัย งานนี้แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างใหญ่หลวง และภาวนาขอให้เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าในครั้งนี้ได้โดยเร็ว และล่าสุด 10 มกราคม 2568 นาตาลีก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอ ที่ถ่ายที่บ้านหลังดังกล่าวเพิ่มเติม โดยระบุข้อความว่า ขอให้คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสุดท้ายที่จะได้ถ่ายในบ้านนี้ด้วยเถอะ ยังคงหวัง Pray for all people animals Pray for LA ไฟยังไม่หยุดสักที ขอให้หยุดโดยเร็วด้วยเถอะ ข้อคิดเห็นของเรื่องนี้ขอแสดงความเสียใจกับนาตาลีจากเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านที่ LA อย่างดีที่พี่สาวหนีออกมาทันและปลอดภัย บ้านเหลือแต่ภาพความทรงจำเท่านั้น จากเหตุการณ์ไฟไหม้ส่งผลให้บ้านเรือนของประชาชนเสียหายหลายพันหลัง นาตาลีโพสต์ภาพบ้านของเธอขอให้ไฟดับโดยเร็ว ขอให้บ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำไม่ไหม้ นาตาลียังลงคลิปภายในบ้านเพิ่มเติมระบุว่า ขอให้คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสุดท้ายที่จะได้ถ่ายในบ้านนี้ด้วยเถอะ ขอให้ไฟดับโดยเร็วด้วยเถิด
ใช่มืดไป
ให้ไอรีไฟจะได้ง่วง The lights on like that.
โห ช่วยกวาดบ้านทุกที่ทุกที่เลย อือหือ วิเครื่องบินชาดูเครื่องบิน
ไม่กลัว
ไม่ต้องกลัวมันไม่มาหาชา
มีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราจะพาไปเปิดบ้านคนดังท่านใดโปรดติดตามชมคลิปต่อไปครับ